ไฟนี้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าโคบานี่เคยไปฝากฝีไม้ลายมือในรายการศึกรวมพลคนสมุยก็จริงแต่จากไฟล่าสุดเนี่ยก็ทิ้งห่างจากเวทีมาสักพักนะฮะ ก็เรียกว่าหลายเดือนอยู่นะครับ ในขณะที่โอ้ยมา แม่พูดไม่ทันขาดคำโคบานใช้เหลี่ยมสอนน้องไปแล้วนะครับในจังหวะนี้ฮะ ก็ต้องมาดูว่าทางด้านของธีรเดช ส.จิตภักดีครับจะรับมือยังไงนะฮะ
สงสัยนี่คู่นี้นี่เดือดแน่นอนค่ะ เพราะปกติโคบานนี้เป็นมวยประเภท fighter นะคะ เมื่อกี้ทางด้านธีรเดชก็ถีบทักทายรุ่นพี่ไป ส่วนทางด้านโคบานก็กวาดลงไปเนาะให้น้องนอนเล่นบนเวทีสวยๆค่ะ
เอาละครับคุณรักต้องทุ่มเทบอกว่าเชียร์แดงนะครับคุณธีรวุฒิบอกว่าสู้สู้ไอ้น้องมุมแดงนะฮะ เอาละมาดูกันต่อที่กลางเวทีครับ เดิน
สวัสดีคุณนุติวัฒน์นะคะ สวัสดีคุณนพเดช สวัสดีน้องราชวัฒน์ปอสิริชัยค่ะ สวัสดีน้องจ๋า
เอาละเริ่มมีอาวุธหนักๆให้เห็นจากโคบานนะครับเมื่อสักครู่หมัด 1-2 ตามด้วยแข้งขวานะครับหมัด 1-2 ทีจากโคบานนะฮะแล้วก็พยายามจะแย็บขึ้นมาครับในมุมของธีรเดชนะฮะ เอาละฮะ เริ่มมีความคุกรุ่นนะครับของไฟเดือนนะฮะจากคู่นี้นะครับ แม่มีแววว่าจะมันแน่นอนนะฮะ เดินขวาครับหมัดขวาตรงเจอแข้งซ้ายโต้มาครับ เดินเข้าหาครับ หยับซ้ายหยับซ้ายไปก่อนนะเอาขวางไว้แล้วนี่แข้งซ้ายแต่ว่าหลบได้ครับ ว่ากันใหม่ฮะ ตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่ในระยะสังหารนะครับระยะประชิดที่เรียกว่าออกอาวุธก็ถึงตัวอยู่ที่ไวออกก่อนโอ้หมัดฮุกซ้ายครับ แม่ธีรเดชเหมือนจะโต้มาแต่โดนหมัดฮุกซ้ายจากทางด้านของ โคบานเข้าไปนี่หน้าหงายไม่เหมือนกันครับจังหวะนี้
คู่นี้นี่ออกอาวุธกันแต่ละครั้งนี่เรียกเสียงฮือฮาในสนามได้อย่างดังเลยนะคะ แล้วก็เสียงอาวุธที่กระทบร่างกายคู่ต่อสู้นี่เสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะ ย้ำชัดเลยว่าทั้งหนักทั้งแน่นแน่นอน
โอ้โหเสียงหมัดลำตัวของโคบานนะดังปึ๊กเลยฮะ นี่พิธีกรนั่งอยู่ตรงนี้ยังได้ยินนะครับ ทางด้านของธีรเดชมุมน้ำเงินพยายามจะโต้ไปครับ แข้งซ้ายโต้ไป ทักทายเจาะขาไปนิดนึงฮะธีรเดชฮะ โคบานเข้ามาครับ เอาซ้ายมาเจอแข้งขึ้นมาครับหมัดซ้ายครับแล้วตามด้วยแข้งขวาเจาะขาไปครับโคบานธีรเดชถอยออกมาก่อนฮะ ธีรเดชเข้าหาครับแล้วพยายามจะพลิกออกไม่ลงฮะโคบานจะพลิกคืนออกไม่ลงเหมือนกันโอ้เจอศอกขวาครับแม่ศอกขวาโคบานหน้าไงครับศอกขวาจากธีรเดชฮะ เอาละฮะหลวมไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้นะฮะ อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันทีใครทรีมันครับจังหวะนี้ฮะ เดินเข้าหาครับ เอาระฆังมนยกไปพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ
End of round one.
ไปตามต่อกันในวันเสาร์กับศึกรวมพลคนสมุยนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะ เอาละมาดูกันต่อนะครับจังหวะนี้ฮะเอาแข้งซ้ายไปก่อนฮะ ธีรเดชเริ่มมีความถี่ของอาวุธนะครับ แต่ทางด้านโคบานก็ยังได้อยู่ฮะเอาหมัดมาครับธีรเดชครับหมัดมาเป็นชุดนะฮะ โคบานเดินเข้าหาครับอย่าไปก่อนฮะเอาเตะขวาเจาะขาครับเจาะพับใน
สวัสดีน้องวัดนะคะ ราชวัฒน์มวยไทยนะคะ สวัสดีคุณยุรนันท์สวัสดีคุณเจมานะคะ บอกว่ามาเลเสียงชัดเจนครับโอเคขอบคุณมากค่ะ สวัสดีน้องจ๋าไง สวัสดีคุณโชคชัยผู้ไพบูลย์นะคะ สวัสดีคุณนุติวัฒน์บอกว่าดูจากบนรถไฟค่ะโค้ชเช
บนรถไฟก็ ยังสัญญาณยังได้อยู่นะครับจังหวะนี้มาดูบนเวทีกันต่อนะฮะ เดินเข้าหาครับถีบสายนำไปก่อนฮะธีรเดชครับ โคบานยังขยับเข้าหาอยู่ครับโคบานยับซ้ายยับซ้ายครับธีรเดช โคบานพยายามจะแตะออกไปฮะแต่ยังไม่ถึงตัวดีโอ้หมัดยิงหมัดขวามาครับธีรเดชครับ เริ่มมีความรวดเร็วเริ่มมีความแม่นให้เห็นฮะ แข้งซ้ายครับธีรเดชแข้งซ้ายแล้วถอยออกมาก่อน โคบานเดินขวาโคบานมาลำตัวครับเจอธีรเดชสวนหมัดขึ้นไปเหมือนกัน แม้แต่โคบานนี่ยิงหมัดรัวเหมือนกันนะฮะ โคบานนี่พยายามจะเจาะทางด้านลำตัวของธีรเดชนะครับ ธีรเดชออกหมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งขวา โคบานแข้งซ้ายมา เหยียบซ้ายไปครับธีรเดชครับเหยียบซ้ายแล้วถีบซ้ายออกซ้ายหน้า ขวาสูงไปครับธีรเดช แข้งซ้ายสูงธีรเดชเจอคอขาเจาะขาขึ้นมาจากโคบาน
สวัสดีคุณนพเดชหมื่นรักกองศักดิ์สอจิตภักดีนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนร่วมค่ายของเจ้าธีรเดชค่ะ เอาละค่ะแลกโอ้โหหมัดชุด หมัดแลกหมัดศอกแลกศอกโอ้ยังไง เปิดหน้าซดกันแล้ว เปิดหน้าซดกันแล้วศอกจากธีรเดชมาจากโคบาน
เอาไปว่าธีรเดชลงไปก่อนครับไม่ต้องสืบนอนกองเลยครับจังหวะนี้
ใครอยู่ใครไป โอ้ ย โอ้โห
ลุกไหวหรือเปล่าลุกไหวไหม ได้ไหมยังไงไม่ได้ครับกรรมการยุติการชกเรียบร้อย
โอ้โห เปิดหน้าซดกันแบบนี้ไม่ใครต่อใครก็ต้องหลับกันไปข้างหนึ่งค่ะ เพราะว่าอาวุธหนักหน่วงทั้งคู่ และสุดท้ายก็เป็นโคบานค่ะ
And the winner is Koba.